เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Unicorn X Academy นะครับกับทาง ABAC นะฮะมหาลัยอัสสัมชัญนะครับคือเรามีความตั้งใจที่จะทำหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรรุ่นใหม่สมัยใหม่ที่เหมือนในต่างประเทศที่ไปเรียนแล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับและสร้างผลลัพธ์ได้นะฮะ เรื่องหลักสูตรการระดมทุนที่เราทำเนี่ยเราคิดกันว่าเราอยากให้ SME ไทยหรือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ มีทางเลือกนะฮะถ้าเรามาเรียนหลักสูตรแล้วเนี่ยคุณจะได้รู้วิธีการระดมทุนเพราะฉะนั้นการระดมทุนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันสามารถจะทำให้บริษัทสเกลได้หรือมีเงินทุนไปทำธุรกิจที่สเกลได้
ในหลักสูตรเราจึงมีทั้งผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับและนำไปสู่เรื่องของการ funding หรือการลงทุนและเข้า IPO ได้อย่างแท้จริง และก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ผู้ประกอบการนะครับประเทศไทยยกระดับธุรกิจของตนเองด้วยการระดมทุน และยกระดับตัวเองไปสู่ระดับนานาชาติครับ